หลายครั้งที่เราพบเจอคนที่มีลักษณะพิเศษทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองประเภทนี้จะเป็นอย่างไร คนหลงตัวเองและคนไร้ความปรานี ทั้งสองมีความสามารถในการควบคุมและหลอกลวง แต่แรงจูงใจและวิธีการของพวกเขากลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเกมจิตวิทยาที่ซับซ้อนระหว่างคนหลงตัวเองและคนไร้ความปรานี ว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์แบบไหน และทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่อันตราย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง คุณเคยเจอใครบ้างไหมที่มีแรงดึงดูดมหาศาล ดึงดูดเข้าไปหาพวกเขาได้เหมือนแม่เหล็ก แต่แทนที่จะรู้สึกสบายใจ กลับรู้สึกทั้งหวั่นไหวและหวาดกลัวไปพร้อมกัน วันนี้เราจะพูดถึง2บุคลิกภาพที่มีพลังดึงดูดแบบนั้น คนหลงตัวเอง
Narcissist.
และคนไร้ความปรานี
Sociopath.
ซึ่งหลายคนอาจไม่อยากเจอในชีวิตประจำวัน แต่กลับมีความอยากรู้อยากเห็นถึงพวกเขาอยู่ลึกๆ ทั้งสองกลุ่มนี้จัดว่าเป็นความผิดปกติทางบุคลิกภาพที่น่ากังวล และการรับมือกับพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เดี๋ยวก่อนเคยสงสัยไหมว่า ถ้าคนสองแบบนี้มาเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้น ฟังดูเหมือนพล็อตหนังดราม่าเข้มข้นเลยใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักตัวตนของพวกเขาให้ชัดเจนกันก่อนดีกว่า มาพูดถึงคนไร้ความปรานีหรือที่เราเรียกกันว่า
Sociopath.
กันดีกว่า คนกลุ่มนี้มักจะมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือ และโน้มน้าวใจได้เก่ง แต่ที่น่ากลัวคือ พวกเขาขาดเข็มทิศทางศีลธรรม และไม่สนใจว่าการกระทำของตัวเองจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นยังไง ในแง่ทางการแพทย์ความไร้ความปราณี มักได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคม
Antisocial personality disorder.
พวกเขาใช้ชีวิตอย่างวางแผนรอบคอบ เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่สนใจกฎหมายหรือความถูกผิด แน่นอนว่าความประพฤติของพวกเขาอาจล้ำไปถึงพฤติกรรมอาชญากรรม ลักษณะเด่นๆของคนไร้ความปราณีคืออะไร นิสัยโกหกจนเป็นเรื่องปกติ ขาดความสำนึกผิด หุนหันพลันแล่น ทำตัวประมาท ใช้ความรุนแรง ทั้งทางคำพูดและการกระทำ อารมณ์ฉุนเฉียว และแทบจะไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยืนยาวได้ จะว่าไปคนแบบเนี้ยเหมือนตัวละครในซีรีส์สุด dark ที่เราไม่อยากเจอในชีวิตจริงเลย ต่อมาเรามาดูคนหลงตัวเองหรือ
Narcissist.
ซึ่งคนกลุ่มนี้มักมีความเชื่อว่าตัวเองสำคัญเกินจริง และต้องการการชื่นชมตลอดเวลา พวกเขามักจะหาวิธีดึงดูดความสนใจให้มาที่ตัวเอง และเชื่อว่าตนเหนือกว่าคนอื่นจำเป็นต้องได้รับการปฏิบัติพิเศษเสมอ ลักษณะเด่นของคนหลงตัวเองคือ พวกเขามองตัวเองในมุมที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ และมักจินตนาการถึงสถานะที่สูงส่ง ความสำเร็จหรือชื่อเสียงที่พวกเขาคิดว่าสมควรได้รับพวกเขาไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของคนอื่นได้ และมักจะประสบปัญหา ในการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ แต่ที่น่าสนใจคือเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูมั่นใจนั้น คนหลงตัวเองมักมีความมั่นใจที่เปราะบางมาก พวกเขามักปฏิเสธข้อบกพร่องของตัวเอง และจะโกรธหากมีคนมาแนะนำหรือวิจารณ์ พอถูกตำหนิความมั่นใจจะพังทลาย และอาจพาไปสู่สภาวะซึมเศร้า จากการจัดการอารมณ์ที่ไม่ดีเลยทีเดียวโรคบุคลิกภาพหลงตัวเอง
Narcissistic personality disorder.
เป็นความผิดปกติที่มีลักษณะเป็นช่วงสเปกตรัมและการแสดงออกได้หลายรูปแบบ คนหลงตัวเองมีทั้งแบบเปิดเผย
Overt narcissist.
ที่ชอบอวดตัว ชัดเจนว่าอยากเป็นจุดศูนย์กลางความสนใจ และแบบซ่อนเร้น
Covert narcissist.
ที่มีลักษณะเก็บตัวใช้กลยุทธ์ที่ละเอียดอ่อน เช่น การแซงถ่อมตัวหรือการเรียกร้องคำชม เพื่อแสวงหาการยอมรับจากคนอื่น ทั้งสองรูปแบบนี้มีลักษณะพื้นฐานเหมือนกัน เช่น การหลอกลวง การควบคุมผู้อื่น และขาดความเห็นอกเห็นใจ แต่ถ้ามองเผินๆแล้วคนหลงตัวเองกับคนไร้ความปราณีอาจดูคล้ายกัน เพราะทั้งสองมีแนวโน้มหลอกลวง และไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น แต่มีสองความแตกต่างที่สำคัญที่แยกพวกเขาออกจากกันนั่นคือ แรงจูงใจและวิธีที่พวกเขาเข้าหาผู้อื่น คนหลงตัวเองมีแรงจูงใจจากความต้องการคำชม และการรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ ขณะคนที่ไร้ความปราณีมักไม่มีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจน แต่จะดำเนินชีวิตตามอารมณ์ และมักแสวงหาความตื่นเต้นในขณะนั้น ประการแรกคนหลงตัวเองมีแรงจูงใจหลักจากการต้องการคำชื่นชม และรักษาภาพลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของตัวเองไว้ตลอดเวลาพวกเขาอยากให้คนอื่นมองเห็นความสำคัญ และความสมบูรณ์แบบของตัวเอง ในขณะที่คนไร้ความปราณีมักไม่มีเป้าหมายหรือความต้องการระยะยาวที่ชัดเจน พวกเขามักใช้ชีวิตตามอารมณ์และหุนหันพลันแล่น มุ่งเน้นที่จะตอบสนองความต้องการในขณะนั้น โดยไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมา ต่างจากคนที่หลงตัวเองที่ใช้กลยุทธ์ในการควบคุมผู้อื่น เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตนเอง คนไร้ความปราณีถูกขับเคลื่อนด้วยความกระหายที่เสี่ยงและแสวงหาความตื่นเต้น ในการทำสิ่งที่ไม่คาดคิด หรือลองสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายความกล้า ประการที่ 2 คนหลงตัวเองมักแสวงหาความสัมพันธ์ทางสังคม เพื่อได้รับความสนใจและคำชื่นชมจากผู้อื่น พวกเขาจึงมักแสดงความมีเสน่ห์แบบผิวเผินแสร้งทำเป็นเห็นอกเห็นใจ หรือใส่ใจความเป็นอยู่ของคนอื่น แต่ในทางกลับกัน คนไร้ความปราณีไม่แม้แต่จะแสร้งทำเหมือนจะสนใจผู้อื่นเลย พวกเขามักจะควบคุมหรือทำร้ายผู้อื่น เพียงเพื่อความสนุกสนาน หรือเพื่อบรรลุเป้าหมายเฉพาะตัว โดยไม่ลังเลที่จะทำร้ายใครก็ตาม หากมันจะช่วยให้พวกเขาได้สิ่งที่ต้องการ และเมื่อคนไร้ความปราณี
Sociopath.
พบกับคนหลงตัวเอง
Narcissist.
มันจะเหมือนกับการเฝ้าดูสองนักควบคุมจิตวิทยาระดับปรมาจารย์ที่เข้ามาเล่นเกมกัน โดยที่ทั้งสองมีเดิมพันสูงในทุกการเคลื่อนไหว ช่วงแรกอาจถูกดึงดูดด้วยความมั่นใจ และเสน่ห์ของกันและกัน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมที่ท้าทายและซับซ้อน คนไร้ความปรานีมักมองว่าคนหลงตัวเองเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพในการช่วยแผนการของพวกเขา ในขณะที่คนหลงตัวเอง มองว่าคนไร้ความปราณีเป็นบุคคลที่สามารถช่วยเสริมอัตตาและภาพลักษณ์ของตนได้ ทั้งสองฝ่ายอาจดูเหมือนเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีในตอนแรก แต่เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด และการต่อสู้เพื่ออำนาจ เพราะทั้งสองบุคลิกก็ต่างต้องการการควบคุม และความเป็นผู้นำ คนไร้ความปราณี อาจมองว่าคนหลงตัวเอง เป็นความท้าทายที่ต้องเอาชนะ ขณะที่คนหลงตัวเอง อาจมองว่าคนไร้ความปราณี เป็นภัยคุกคามต่อความเหนือกว่าของตน ความเชี่ยวชาญในเรื่องการหลอกลวง และควบคุมของทั้งสองฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และความไม่ไว้วางใจ ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองประเภทนี้ จึงเป็นการต่อสู้ที่มีเกมจิตวิทยา และผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นเดิมพัน เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างคนไร้ความปราณี และคนหลงตัวเอง อาจกลายเป็นวงจรที่เป็นพิษของการทรยศและความขุ่นเคือง โดยแต่ละฝ่ายต่างพยายามเอาชนะ และชิงไหวชิงพริบกันและกัน สุดท้ายคนไร้ความปราณีมักจะใช้จุดอ่อนของคนหลงตัวเอง ซึ่งก็คือความต้องการยอมรับมาเป็นเครื่องมือในการควบคุม และหาประโยชน์จากพวกเขา คนไร้ความปราณีอาจใช้การหลอกลวงคนหลงตัวเอง ด้วยการแสร้งทำเป็นชื่นชมและยกย่อง เพื่อสร้างความใกล้ชิดและได้รับความไว้วางใจ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ค่อยๆ บั่นทอนความมั่นใจของคนหลงตัวเองทำให้คนหลงตัวเองต้องพึ่งพาการยอมรับจากพวกเขา และถ้าคนไร้ความปราณีหมดความสนใจในตัวคนหลงตัวเอง พวกเขาอาจไม่ลังเลที่จะโจมตีอัตตาที่เปราะบางของคนหลงตัวเอง ด้วยคำวิจารณ์รุนแรง จนทำให้คนหลงตัวเอง ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า สุดท้ายแล้วการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ ระหว่างคนไร้ความปราณี และคนหลงตัวเองจะช่วยเปิดเผยพฤติกรรมในมุมมืดของมนุษย์ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง และคุณล่ะคิดยังไงกับหัวข้อนี้ คุณเคยเจอคนไร้ความปราณี หรือคนหลงตัวเองในชีวิตจริงบ้างไหมแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ